ค่ะนี่ก็ อ่า เรามาอยู่ที่พระธาตุหลวงแล้วนะคะ ค่ะที่ขับขับเลยประตูชัยมาอีกประมาณสามกิโลมั้งคะก็ถึงพระพระธาตุหลวง เวียงจันทร์ค่ะ เมื่อกี้เราไปประตูชัยมา อันนี้มาพระธาตุหลวงนี่ค่าค่าจอดรถค่าเข้าก็ เขาบอกห้าพันกีบแล้วถามเขาว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่เขาบอก หกสิบบาท เออก็จ่ายไปค่าจอดรถหกสิบบาทนะคะ ไม่รู้ว่าเขาคิดผิดหรือเปล่า เราก็มาตาม ไม่ได้แย้งไม่ได้อะไร นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็มี คนเขามานั่งมาเที่ยวกันมากินอะไรกัน รู้สึกว่านี่จะมีงานอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะคะในข้างในพระธาตุหลวง มีงานกัน ซึ่งมันร้อนมากอ่ะ เราก็ยังไม่อยากออกไปสู่แดดเท่าไหร่ แดดแรงจริงๆวันนี้ ท้องฟ้าเปิด เดี๋ยวว่าเย็นนี้จะกลับเข้าที่ไทยแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะนอนที่ลาว แต่เปลี่ยนใจแล้ว ที่ไทยดีกว่านะคะ <laughs> ค่ะ มาแบบดิบๆ ก็ต้องเจอบรรยากาศแบบดิบๆ อย่างเงี้ยค่ะ จี พี เอส ไม่มีซื้อซิมใช้ไม่ได้ ไม่เป็นปัญหา เราถามทางเขาเอานะคะ เขาก็บอกซื้อมาเลยซื้อมา ซื้อประตูชัยมาเลยประตูชัยมาตรงมา ค่ะ อ่าเดี๋ยว จะเข้าไปเดินในงานข้างในนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในกันเรื่อยๆ
นี่ก็เก็บไว้นะเป็นคลิปเดี๋ยวเราจะทำเป็นไดอารี่ไว้
เอาตังใส่กระเป๋าไว้ด้วย
หมดเท่าไหร่ไม่รู้นะค่าใช้จ่ายไม่ได้นับเลย
เขาตีพอตีคร่าวๆได้อยู่เดี๋ยวเขาบอกอะไร ตอนนี้ร้อนมาก
การนะครับใหญ่โตมากเลย
หน้าลอก แดดไหม้
มีพระนอนด้วย
ไม่เป็นไร เราขาเดียวนะคะ
คืออะไรไหน
เราทนได้
คุณพายุพาไปดูหน่อยนี่คืออะไรนะครับ
เดี๋ยวเราไปเดินตลาดที่ลาวดีกว่า นี่ ตลาดงานพระธาตุ น่าจะเป็นงานงานที่วัดเขาเนี่ย เผื่อ ถ้าใครจะมานี่คือ วางแผนมาดีๆนะคะ ถ้าวางแผนมาดีๆ นี่จะชัวร์กว่า แล้วก็จะรู้แหล่งเที่ยวเยอะกว่า แต่นี่เรามากันแบบดิบๆ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นของ ขาย
เข้าไปข้างในเหรอ
เออ เดินดูก่อน
เข้าไปนู้นดีกว่า
โอ้ จอดมันยอดมากแล้วมันก็ร้อนมาก มาฮอด
เอ่ออยากมัดต่อต่อแขนก็เข้ามาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะขอเสียเสียเจริญพรเข้ามาโลดเด้อยับย้ายใส่เสือเข้ามาโลด อ่าขณะนี้
ไปนี่ดีกว่า
พ่อแม่ออกตนญาติโยมลูกหลานเขาก็ได้ลังไหลกันเข้ามา
นี่ เป็นข้างใน
ฮดสงพระพุทธรูป
ส่วนมากเขาฟังเพลงไทยวัฒนธรรมเหมือนไทยเลย
บูชาเอา น้ำอบน้ำหอมเพื่อบูชเพื่อฮดส่งพระพุทธรูปแล้วนำเสนอเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
รดน้ำ
ไปสังใดเด้อครูบาอาจารย์เขานี่ เออเอาขอจดชื่อเอาไปออกจดชื่อใส่นี่เด้อเออเอา ครูบาอาจารย์เขาเพิ่นก็ไปพักผ่อนหน่อยนึง เออใส่ใส่เกี้ยก็ได้ใส่ตุ้มก็ได้
ลองไหม
เออจดใส่
ไม่ใส่รองเท้า
เอออันนี้แหละเออความศรัทธาของพ่อแม่ออกตนญาติโยมเฮาได้ไปได้มาแล้วอยากสร้างน้ำกระทำบุญ
เดินไปเลย
เอ่อร่วมคณะกรรมการพ่อแม่ออกตนญาติโยมเฮาก็ขอเสียเสียเจริญพรยับย้ายใจสวยเข้ามาเสนอเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพื่อปฏิสังขรณ์วัดวาอารามก็คือ กุฏิหลังใหม่ อ้าวก็ถือว่ามาอีกแล้วได้แก่เพียงศรัทธาดีโดยครอบครัวของนางตุนีมีปัจจัยอยู่สามพันปีและครอบครัวของนางบัวมาลา
ส่วนใหญ่ของที่นี่จะเป็น จะเป็น เครื่องเงินนะคะ
บ้านดอนแข ขอทุกคนโมทนาด้วยเนื้อแสนกีบเนาะและก็ม
มีผ้า
ี ครอบครัว
ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเงินนะคะ
Lại lấy bà lụm bánh ăn tiếp. Miết rớt ở trên xe Hà Nội đó.
ค่ะนี่ มองเห็นพระธาตุหลวง เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ
เข้าไปฝั่ง
เธอมันเข้าไปไม่ได้อะ เข้าฝั่งนู้นค่ะเดี๋ยวเราหาทางเข้าไปข้างในพระธาตุหลวงกันนะคะ
เดี๋ยวจะดู